ค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะคะ พวกเราเป็นตัวแทนจากอำเภอหนองตูมเอ้ยตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียวค่ะ นี่นะคะ พวกเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผ้าขิดค่ะ ผลิตภัณฑ์ของพวกเราก็คือจานรองแก้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ผ้าขิดค่ะ เป็นผ้าที่ผ้านะคะที่แสดงถึงวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์นะคะ ของภาคอีสานของเรา โดยการทอผ้าขิดของเรานะคะ จะมีความมันวาว แล้วก็นูนลอยออกมาบนผืนผ้าค่ะ และด้วยชุมชนโนนสะเหลาของเรานะคะ เป็นชุมชนโบราณที่มีการทอผ้าขิดอยู่แล้วนะคะ ผ้าขิดถือว่าเป็นผ้ามงคลค่ะ จากอดีตเคยใช้เป็นผ้าที่ห่อพระคัมภีร์ต่างๆ ใช้ทำหมอนแล้วก็ที่นอนนะคะ และชุมชนโนนสะเหลานะคะ ก็ยังเป็นมีประเพณีอุปสมบทหมู่มาช้านานนะคะ ซึ่งปัจจุบันทุกคนนะคะจะรู้จักกันในนามบ้านแห่นาคโหดค่ะ เรื่องเล่าเหล่านี้ในชุมชนนะคะ จึงถูกพัฒนาให้เป็นลายผ้าขิดขึ้นค่ะ นั่นก็คือลายแห่นาคโนนสะเหลานะคะ และยังมีลวดลายอีกมากมายให้ทุกคนได้รับชมนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้รัฐวิสาหกิจ ตำบลหนองตูมค่ะ จะมีการพัฒนาในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังคงขาดผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผ้าขิดในรูปแบบที่แตกต่างจากสินค้าที่มีอยู่เดิมค่ะ ซึ่งสินค้าที่มีอยู่เดิมนะคะ จะเป็นพวกเสื้อผ้ากระเป๋าที่นอนนะคะ นอกจากนี้นะคะ ช่องทางการขายของทางชุมชนนะคะ ส่วนมากก็ยังคงเป็นการขายผ่านหน้าร้าน แล้วก็เป็นการขายแบบปากต่อปาก ทำให้คนเข้าถึงตัวสินค้าได้น้อยค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เองนะคะ จึงมีแนวคิดผลิตภัณฑ์นะคะ ที่แปรรูปจากเศษจากผ้าขิดในรูปแบบที่แตกต่างนะคะ ที่มีอยู่เดิมนั่นก็คือจานรองแก้วค่ะ โดยจานรองแก้วของพวกเราจะทำมาจากเศษผ้าขิดนะคะ ที่เหลือจากการตัดเย็บของการแปรรูปของผลิตภัณฑ์อื่นค่ะ จะเป็นการนำเศษวัสดุเหลือทิ้งนะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และพวกเรานะคะได้มีการออกแบบโลโก้นะคะ มีการเพิ่มช่องทางการขายในรูปแบบออนไลน์ เพื่อเพิ่มกลุ่มเป้าหมายของทางการตลาดนะคะ ในการสร้างยอดขายให้สูงขึ้นค่ะ โดยตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ สิบสอง บาทต่อหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ราคาขายของเราจะอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทต่อหนึ่งชิ้นค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นแผนการตลาดของเรานะคะ ค่ะสำหรับพันธมิตรของเรานะคะ ก็จะเป็นชุมชนผ้าขิดโนนสะเหลาค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมหลักนะคะ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นค่ะ เพิ่มความหลากหลายของสินค้าค่ะ ทรัพยากรหลักนะคะ การใช้ทรัพยา ขอขออภัยค่ะ การใช้วัสดุเหลือทิ้งภายในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด และช่วยลดขยะภายในชุมชนค่ะ คุณค่าบริการนะคะ สามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายค่ะ ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ ค่ะสำหรับความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ มีการนำเสนอสินค้าขายปลีกและส่งนะคะ ลูกค้าสามารถรีวิวให้คะแนนได้ค่ะ มีบริการจัดส่งสินค้าค่ะสำหรับช่องทางการขายนะคะ ออฟไลน์ก็จะขายตามร้านผ้าขิดในชุมชนค่ะสำหรับออนไลน์ก็จะขายตาม Facebook Instagram แล้วก็ Shopee ค่ะ กลุ่มลูกค้านะคะก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจผ้าขิดนะคะ กลุ่มธุรกิจร้านอาหาร หรือบุคคลทั่วไปที่สนใจค่ะ โครงสร้างทุนของเรานะคะ ก็จะมีต้นทุนการดำเนินงาน และค่าวัสดุอุปกรณ์ค่ะ ค่ะสำหรับรายได้ของเราก็จะมาจากการจำหน่ายสินค้าค่ะ
ค่ะ และเมื่อเราได้จัดทำตัวอย่างสินค้านะคะ แล้วก็แผนการตลาดเสร็จแล้วนะคะ ทางอาจารย์ประจำตำบลนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ได้มีการจัดโครงการอบรมให้ความรู้นะคะกับทางชุมชน ในการทำผ้าขิดนะคะ มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนทางเลือกหนึ่งค่ะ เราขอจบการนำเสนอค่ะขอบ